พูดอะไรให้หน่อย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ส่วนไหนของฮาลงฮาลองเบย์ไม่แน่ใจค่ะ แล้วก็นี่นะคะนี่เป็น
มือมือมือบังกล้อง
อ๋อ sorry ค่ะ อันนี้เป็นวิวทิวทัศน์รอบๆนะคะ อ่า ก็ทุกคนก็จินตนาการว่าน้ำเป็นสีฟ้าใสกิ้งอะไรประมาณนี้นะคะ
ส่วนนี่ เป็นมีนานุช
แล้วก็ งงมาก เรามาเจอนางเงือกด้วยนะคะ ตัวเป็นๆเลยค่ะ
มีนานุช
นางเงือกตัวเป็นๆค่ะ งงมาก เอ๊ะ นางเงือกตื่นสายเหรอวันเนี้ย
นางเงือกนอนไม่พอ
บอกแล้วว่าอย่านอน
อ๋อต้องห้ามนอน
นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ นี่นะคะ นี่นะคะ นั่ง อันนี้นั่งชิล นั่งชิล อันนี้ บรรยากาศข้างในเรือจะมีโค้ดนะคะ แล้วก็ที่จริงก็มีคาราโอเกะนะคะ แต่เป็นภาษาเวียดนามค่ะ แบบร้องไม่เป็นเลย พี่เน่พอแล้ว ติดยังไง
ขอบคุณค่ะ